สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า ครับสำหรับชาวกุมเดือนแรกของปีนี้ ผมขอนิยามให้พวกคุณว่าเป็นเดือนแห่ง พายุหมุนที่จุดศูนย์กลางคือตัวคุณครับ ทำไมผมถึงเปรียบเทียบแบบนั้น เพราะในทางโหราศาสตร์ ดาวประจำตัวของคุณคือราหู และดาวเจ้าเรือนภพวินาศคือดาวเสาร์ทั้งสองดวงนี้กอดคอกันแน่นอยู่ในราศีของคุณเอง แปลว่าเดือนนี้ตัวตนของคุณจะชัดเจนมาก คุณจะมีพลังดึงดูดสูง มีความมั่นใจแบบแปลกๆ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีความเครียดและความกดดันที่คนอื่นมองไม่เห็น แบกอยู่เต็มบ่าเลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องการงานครับ เดือนนี้แบ่งเป็น สอง เฟสชัดเจนมาก ช่วงครึ่งเดือนแรกก่อน สิบหก มกราคม ถือเป็นนาทีทองครับ ดาวการงานอยู่ในภพลาภะ แปลว่าความสำเร็จโชคลาภและความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงจะหลั่งไหลเข้ามา ใครจะปิดจ็อบจะเสนองานรีบทำในช่วงต้นเดือนครับ เพราะหลังจากวันที่ สิบหก มกราคมไปแล้ว ดาวการงานจะย้ายเข้าสู่มุมอับภพวินาศ แม้จะได้ตำแหน่งดีมหาอุด แต่ไปอยู่ในมุมลับ แปลว่างานของคุณจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นการแก้ปัญหา งานเบื้องหลัง งานวางแผนเงียบๆ หรือต้องไปสะสางความผิดพลาดของคนอื่น เป็นช่วงที่คุณจะปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง เหนื่อยแต่คนไม่ค่อยเห็นผลงานครับ ต่อมาเรื่องการเงิน เดือนนี้ถือว่าคล่องตัวครับ คุณมีเกณฑ์หารายได้ได้หลายทาง ทั้งจากงานประจำและงานเสริม ด้วยความที่ตัวคุณราหูทับลัคนา คุณจะมีความพลิกแพลงในการหาเงินเก่งมาก จมูกไวเรื่องผลประโยชน์ แต่ข้อเสียคือใจใหญ่ครับ บทจะจ่ายก็จ่ายแบบไม่คิด หน้าใหญ่ใจโต เลี้ยงเพื่อนฝูง หรือซื้อของชิ้นใหญ่เพื่อสนองกิเลสตัวเอง ต้องระวังเรื่องสภาพคล่องช่วงปลายเดือนไว้หน่อยนะครับ เรื่องความรักต้องขอเตือนด้วยความห่วงใยครับ เป็นจุดเปราะบางที่สุดของเดือนนี้ เนื่องจากดาวคู่ครองโคจรเข้าสู่มุมที่เสียภพวินาศในช่วงกลางเดือน แปลว่าคนรักของคุณอาจจะเจ็บป่วย มีปัญหาชีวิตส่วนตัว หรือต้องห่างไกลกันด้วยระยะทาง หรืออีกนัยหนึ่งคือ ความเป็นตัวของตัวเองของคุณในเดือนนี้มันแรงเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายอึดอัด พยายามลดทิฐิและรับฟังคนข้างๆให้มากขึ้นนะครับ ปิดท้ายด้วยสุขภาพ ด้วยความที่ดาวเสาร์ทับตัวคุณอยู่ให้ระวังโรคเก่ากำเริบ โดยเฉพาะเรื่องกระดูก ปวดหลัง ปวดฟัน หรืออาการปวดหัวไมเกรนที่มาจากความเครียดสะสมครับ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวกุม แนะนำให้ทำบุญกับคนพิการ หรือโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับ การช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยเรื้อรังจะช่วยแก้เคล็ดเรื่องดาวเสาร์ที่ทับตัว และช่วยลดทอนอุปสรรคที่จะเข้ามาปะทะตัวคุณได้ครับ ขอให้ชาวกุมใช้ความฉลาดและไหวพริบของคุณนำพาชีวิตฝ่าเดือนมกราคมนี้ไปสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ